หนุนจากสังคม เพื่อหน้าที่ทุ่มเทด้วยศรัทธา พี่น้องปวงประชาจึงเป็นสุขสม ตำรวจเราคือมืออาชีพน่าชื่นชม อยู่ในใจของสังคม ตลอดเวลา มาเถอะเพื่อนพ้องเราตำรวจ สังคมเจ็บปวดกำลังโหยหา ตำรวจมืออาชีพมุ่ง
ข้อหาอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับก็ผิดสามข้อหาครับข้อหาที่หนึ่งก็คือจำหน่ายน้ำต้มใบกระท่อมโดยไม่ได้ขออนุญาตขึ้นทะเบียนตำรับตามพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรข้อหาที่สองก็คือขายน้ำต้มใบกระท่อมโดยไม่ได้รับอนุญาตให้ขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรแล้วก็ ข้อหาที่สามคือเนื่องจากน้ำน้ำต้มใบกระท่อมที่เขาผสมจึงผิดพรบตามพรบอาหารครับ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเด่นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง